สวัสดีครับ เช้านี้เช้าวันที่ยี่สิบมิถุนาหกห้านะครับ มาดูที่ฝายบ้านบัว เขาดึงฝายเก่าออกเรียบร้อยแล้วครับ มันเป็นร่องรอยอยู่เหลืออยู่นะครับ อาจจะเสร็จแต่เมื่อวาน นี่เขาก็ พอเสร็จปุ๊บ นะครับ ก็ก็ เอาฝายลงเอาไอ้ฝายคันอันใหม่ ลงกักน้ำไว้ ครับน้ำก็เอ่อขึ้นมา เช่นเดิม บริเวณตรงนี้ก็ ชาวบ้านก็จะเอาไว้ใช้ในการทำการเกษตร อุปโภคบริโภคบ้างแล้วแต่ตามความจำเป็นแต่ละคนนะครับ อยู่ที่ ชุมชนบัวสองตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูงโคราชนะครับวันนี้ที่ยี่สิบมิถุนายนหกห้านะครับเช้าๆนะครับประมาณหนึ่งโมงนะครับ เจ็ดนาฬิกานะครับ ระดับน้ำบริเวณตรงฝายนี่ก็ สูงสี่เมตรนะครับ นั่นห้าเมตรที่ห้าขาวๆเนาะ สูงสุดหกเมตรที่เขียนป้ายไว้นะครับ แต่ละที่ต่างกันนะครับอันนี้คือบริเวณฝาย จดจำไว้แล้วกันนะครับอันนี้ประมาณสี่เมตร น้ำก็อยู่ระดับนี้ครับ ใต้ท้อง สะพานนะเนาะ คอสะพาน เสาสะพานเนาะก็ห่างประมาณเมตร ประมาณเมตรกว่าเมตรยี่สิบเนาะ เมตรห้าสิบครับ มาดูตัวอาคารนะครับอาคารฝาย อันใหม่นะครับ ดูการกักน้ำ อันนี้ก็ก็เอาลงสุดนะครับ ระดับน้ำฝั่งฝั่ง ฝั่งหลังฝายกับด้านหน้าก็สูงห่างกันนั้น อะไร สี่สิบห้าเซนเนาะ ครับ อันที่สองอันนี้อันกลาง ก็มีน้ำก็ปิดไปแจ้งว่าข้างล่างนี่อาจจะ ปล่อยน้ำบาง ลักษณะน้ำก็เป็น วนๆหมุนๆเนาะ อันกลางก็ ปิดนะครับ เช็คดูไม้มาบ้าง ตามน้ำนิดหน่อย โอเคครับ มาดูฝั่ง ด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย อันนี้ตรง เออล็อกกลางนี่ก็น้ำ ถ้าปล่อยน้ำไหลเนาะ น้ำก็ไหลมา ก็ไปสู่ท้ายน้ำนะครับ เสียงอะไรผุยๆปลาเนี่ย หรือน้ำ มันจะเสียงน้ำมากกว่าเนาะ ข้างล่างนี่หมุนนะครับ ห้ามลงเด็ดขาด อันตราย ครับ อันนี้คือบ้าน ไปทางพิรามนะครับ ครับเช้านี้ครับแวะมาดูน้ำ ฝายที่เขาพังนี่นะครับ ตอนนี้ก็สภาพน้ำก็ปกติ โอเคครับประมาณสูงประมาณสี่เมตรจาก จากที่เขาทำ ไอ้ไม้ไว้นะครับ ครับผมครับติดตามชมสวัสดีครับ